ไปแม่ งัวน้อยแม่ไปแล้วนะ เอ้า แกล้งโห ว่าเขาไปนำแม่ มันแกล้งโห เบียไปบ่ <laughs> ไปแล้ว ว่าเขาไปนำแม่ มันส่ายหัวลึกๆๆๆ สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามและฮับชมช่องสาวสอนเนาะ อันมื้อนี้สาวสอนกะมาเกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวผู้เดียว มีหมู่ <laughs> มาเกี่ยวผู้เดียว เพราะว่าเขามาส่งแฮงสาวสอนหมดคู่คนแล้วล่ะ นาสาวสอนก็ยังมีหลายปานเลยพี่น้อง ยังประมาณเฮ้อนาหนึ่ง มื้อนี้สาวสอนมาเกี่ยวข้าวผู้เดียวก็เป็นกำลังใจให้สาวสอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง พอสาวสอนมีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปนะ เพราะว่าตอนนี้แฮงเริ่มลดลงพี่น้อง เกี่ยวข้าวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มีหมู่ สิเหงาๆ สิมื้อนี้ แม่นบีคึกบีคืนพี่เลย ງົວນ້ອຍກໍມາຢຽບແດດເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ງຸຍ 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 ງົວນ້ອຍນະ. ຮອບຂ້າງຮອບແອວເຂົາປັ່ນໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງຄ່ອຍກ່ຽວຢູ່. ຈົມ ຈົມ. ປານ້ອຍພີ່ນ້ອງ ປາໂຕໃຫຍ່ອາດຈະມີເບິ່ງ ເພາະປາຄໍບືນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໜູອັນນັ້ນ ໜູພຸກ ໜູໃຫຍ່ນະມາກິນນະ ເບິ່ງຮອຍມັນ ຮອຍມັນເຕັມໆຢູ່.
ຮອຍໜູ ມີແຕ່ຮອຍໃຫຍ່ໆ ໜູໃຫຍ່ນະ. ມັນຍ່າງໄປພຸ້ນ ດູປາຕົວດຽວ.
จะกินน้ำแล้วพี่น้อง มันสายแล้ว งัวมันจะกินน้ำ เฮามาเอางัวกินน้ำแล้วพี่น้อง งัวมันคือควายพี่น้อง ผูกเชือกอันน้อยๆ ส่ำนี้ก็อยู่เลย คันควายสิบ่อยู่ส่ำนี้ งัวกินน้ำพี่น้อง งัวแม่ม่านซ้ำพี่น้อง มันจะกินน้ำ ท้องมันบักใหญ่ มันเคยจะได้ลูกแล้วล่ะ ได้เป็นตัวแม่เท่านั้นเนาะ เป็นตัวแม่เฮ้ยยังกะไข่ เพราะว่างัวข้อยตกปีเลยก็ได้แต่โตเถิก โตเถิกเลยๆ มันค่อยได้ งัวแม่ม่าน แดดฮ้อนแล้วเนาะ น้ำไปกินน้ำข้ามฝั่งไปเลย ข้ามฟากห้วยไปฟากนั้นเลย ไปแม่ งัวน้อยแม่ไปแล้วนะ เอ้า แกว่งโห ว่าเฮาไปนำแม่ เพิ่นแกว่งโห เบียไปบ่ <laughs> ไปแล้ว ว่าเฮาไปนำแม่ เพิ่นส่ายหัวลึกๆๆๆ มาแล้วผัดไป เอ้า ไปทางเด้อเพิ่น เพิ่นเล็บไปทางเด้อ เพิ่นบ่กล้าโดดน้ำ แม่มันโดดน้ำได้ ลูกเพิ่นโดดน้ำไม่ได้ ไปแล้ว พุ้น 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 อ้อมไปว่าไกลๆ นะ เพิ่นอ้อมไปฮอดสิเรือนะ เอา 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 หาทางเมือบ่พบ แล่นแล้วพี่น้อง ความได้แล้ว แต่เฮาโหบ่ได้ หันฮ้องหาแม่เพิ่น เพิ่นไปกินน้ำห้วยพี่น้อง กินน้ำอยู่ในห้องน้ำ ย่างไปแล้ว เพิ่นไปหาลูกเพิ่นแล้ว เพิ่นมากินน้ำอยู่กระซ้ำนี่พี่น้อง งู ข้ามห้วยมากินน้ำอยู่เฮือน อยู่ทุ่งนาไม่ยอมกินน้ำ พุ้นลูกเพิ่นก็ออก เป็นแนวเลอ มีมักต่อเพิ่งกลางนาบ่โง่ คือเฮากินหญ้าอยู่บ้านล่ะ ไปฮอดเสื้องัวน้อย เฮาขึ้นตาเกี่ยวข้าวแล้วกะเฮาเชิญสาวยมเพิ่นกินมะขามเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เกี่ยวข้าว เฮือนแคมบ้านคือเดียวนี่เฮือนเพิ่น เฮาไปเอามะขามเพิ่นตำปลาแดก เฮาไปกินเฮือนสาวยมมื้อนี้พี่น้อง ไปกินส้มนำเด้อ เชื่อละ
ยื่น
มันยื่นไปแล้ว ไปนำลุงเติง
มิดจอย
ไปเอารถ
พี่น้อง ปลาแดกไหบ้านเฮา โอ้โห ปลาคอ เอาเสื้อบ่ โห ปลาคอแล้ว
เสื้อละ มันแซ่บ
โอ้ย มันกลางแล้วตัว
ลื่นหัวปลาดุกแล้วมึง
เอาเอเวกมาให้
<laughs>
ໄປກິນສົ້ມໄປ.
ຊິມດູ ຊິມດູ.
ຊິມມາໜ້ອຍ.
ໝົດແລ້ວເນາະ ເສຍດາຍເດ້. ຊິມຈັກໜ້ອຍ ມີວ່າຊິມໝົດ.
ແຊບແທ້ນະເອີຍ.
ແຊບປະ ແຊບປະພົງ.
ແຊບປະເດ້.
ຕາມເອົາມາເປັນງາພີ່ນ້ອງ. ຄັກແທ້ໃດ.
ມັນໂສ້ໄປເລີຍບໍ່?
ອີເຖົ້າແລ້ວມັນແອ່ນ
ມັນໝົດມະຂາມ.
ແອ່ນອີຈ່ອຍນັ້ນ.
ແອ່ນຄູ່
ແອ່ນປະແພງ.
ໃຫ້ເພິ່ນເອີ້ນອີຈ່ອຍເຖົ້າແລ້ວກະ
ໂຍລະຈ່ອຍ ຢ່າເວົ້າຈະລາວ. ແຕ່ມາແລ້ວຄິງວ່ານີ້ເດ້ ຄຳນ້ອຍໆມາແລ້ວກະ
ງາມທ່ານ
ເນີ້ຍ
ເອົາມາແລ້ວແມ່ນໂອ້ລະ
ໝູເອີ້ນກໍມາ.
ຫວານແລ້ວບໍ່ນີ້ນະ?
ຫວານແລ້ວ
ຊິມເບິ່ງ.
ເອົາລູກກູໄປເອົາສົ່ງແຫ້ງກັບພາອອກ ຈະເທີໄປນອນແມ່ຄິງນີ້ ແລ້ວຄືຜິດຄືໜ້າແມ່ເພິ່ນນີ້ວ່ານີ້ລະເນາະ. ແມ່ຄິງກໍວ່າຈະວ່ານີ້ ໂຫ ບ້າ ໄປລະ
ມັນບໍ່ແມ່ຕີເລີຍ.
ເຂົາພອກຢືນໄດ້ໄປໄດ້ ມຶງຊິໄປເພິ່ງ ມຶງຕີຊິໄປເພິ່ງ ໄປເຕັມທີ່ແລ້ວ ກາງໜ້າມີແຕ່ຫ້ອຍຫົວເຂົ່າພອກຢືນມັນນະ.
ແຕ່ງ ມາແລງມາເອົາໄວ້ແຕ່ງ ເອີ ແຕ່ງຍັງມີ
ງ່າຍຕາຍນູ້ນ.
ໄດ້ອະ.
ກິນສົ້ມກິນແຊວກໍອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າຍໍລົງຕອນແລງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຂໍຂອບໃຈຜູ້ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມຊ່ອງສາວສອນເດີ. ຜູ້ເລີເຮົາມາໃໝ່ໆ ກໍຂໍໃຫ້ຕິດຕາມສາວສອນແດ່ເດີ. ຂໍຂອບໃຈ.